โอเคครับก็กลับมาแล้วครับ ในเกมพืชปะทะซอมบี้นะครับ ก็ ฝนตกไม่สบายนิดหน่อยครับ แย่ ตอนแรกก็เล่นค้างไว้นะครับ แล้วมันเฟล ก็กลับมาเล่นใหม่ นี่ครับผมไปซื้อตัวนี้มา 5,000 ตังค์เหลือ1,000 กว่า โอเค สองตัวนี้ไปด้วย ตัวไหนดีวะ 4 ตัวนี้ มันต้องมีตัวกันไว้มั่ง โอเค โอ้ย โอ้ยใครทักมาอีกแล้ว ใส่ตรงนี้ ใส่ไปอีก วางไว้ เก็บ แล้ววาง โอ้โห ตึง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 เฮ้ย อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว ตึงตึงตึง เก็บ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  เก็บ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  โอเค โอ้ซอมบี้พวกนี้มันกระจอกมากเลยซอมบี้ เขาเก่งๆหน่อยดิซอมบี้อ่ะโชว์ ซอมบี้มันกระจอกเกิน เฮ้ยชิบหายละ กูไปด่ามันกระจอกไอ้ห่านี้แม่งมาเลย ไม่น่าพูดเลย โอ้ มีแต่สาวๆทักมา สักครู่ โอเคมาแล้ว วาง เดี๋ยวฉุกเฉิน เฮ้ยชิป มาอีกตัวนึงละ เร็วเร็วเร็วขออีกอันนึงขออีกอันนึง ขอบคุณ จะจัดไป ก็ใช้ได้อยู่ เฮ้ย เจ๋ง เจ๋งนะ จัดไป เฮ้ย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  จัดไป ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เราทำได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเจ๋งนะมึง ไม่กลัว มาเลยครับพี่ผมนับถือพี่ พี่โอ้โห รีบเนาะ อุ้ย มันมาแล้ว โอ้ย ทักมาเหลือเกิน โอ้ย no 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 อะไรวะเนี่ย what the fuck เอ้ย เฮ้ย พี่นับถือ เฮ้ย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  จะเป็นไงไปเปล่า เนี่ย ชิปแล้ว What the fuck What the fuck you อะ ชิบหาย นี่ใส่ไป ดึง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  สักครู่ กลับมาครับมี เหตุนิดหน่อย โอ้ยเฮ้ยโอ้โห นับถือ ชุบ slow motion ใส่ไปอีก อะไรนักหนาเนี่ย โอ้โห ให้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โห ไม่ใช่น้อยๆมันไม่ใช่จะน้อยๆเลยนะ ที่จะอยู่พวกนี้ได้เนี่ยแหม เยอะเหลือเกินในพวกนี้ โอ้ กิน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 ลงไปแข่งกินแบบไอ้ซอมบี้ แม่งแดกหงไอ้แดกอยู่นั่นแหละ แดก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 อยู่นั่นแหละแดกแดกแดกอยู่นั่นแหละ เฮ้ยเฮียเป็นห่วงเนื้อไหมเดี๋ยวมึงกับอุ่นตายกับไอ้สัตว์ เอ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว no โอ้ โอ้ no ไม่ไม่ ไม่นะ come on baby come on come on โอ้ยโอ้โหลืมเก็บตังค์ โชว์ นี่ ติดตันไปซะ จัดไปจัดไป เอ้ยเอ้ยไม่ได้จัดไปให้หมด เฮ้อ ตึดึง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  เฮ้อ เย่โอ้โหโหโห นี่ นี่นี่ จัดไปเราร่ำรวย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขยายพื้นที่ไหมเนี่ย ขยายไม่ต้องขยาย ไม่ขยายดีสุด โอ้
รองเท้า คืนนี้นอนไม่ได้
No No เอ้ยเอ้ยเออ No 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 no.
ไปดื้อเลย ไปอาบน้ำไหม
เย่เย่ โอ้ No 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 no. สุด ลังเล สมชุบไปซะ พลทหาร กับดักกับดัก เอื้อเอื้อเอื้อ เฮ้ยหยอ เฮ้ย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  อ้าวยังไม่เอาไอ้ตัวหัวกระป๋องนี่ไปครับปะโถ นี่จัดไป เฮ้ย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  กินจะหมดแล้วโอ้โหไอ้พวกนี้ ไวจริงๆเอ้ย เย่ชนะ จัดไป เอ้า โอ้ได้กุญแจเหมือนเดิม โอ้อันนี้มันก็ได้มาแล้วเนี่ย โอ้ไอเนี่ย โอ้ ทำไมได้มาเหมือนเดิม อย่าบ่นนี่ โอ้เหมือนเดิมว่ามันเหมือนเดิมแหม ซื้อดิ ซื้อดิ เฮ้ย ไปพอเนี่ย เบื่อแล้วโอ้ไอเกมนี้ฟิน เอ้ยเอาวันนี้ดูอันนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวตอบแชร์ก่อน นี่ตอบแชท โอ้
กินข้าวไหมพ่อ
โอ้แบบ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 
มาก็มาเลย
โอ้ย
รอมันไม่หรอก ยุงกัด
อุ้ย อะไรเนี่ย
อาบน้ำปะ
มันเหมือนเดิมอะ
ไม่อาบ
โถแค่นี้อะโอ้โห
มันไม่ต้องอาบ
อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ